ประเทศญี่ปุ่นนับเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยระดับต้นๆ มีประชากรที่มีระเบียบและคุณภาพ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม และยังมีเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ติดอันดับผู้นำของโลก ถือเป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดอีกประเทศหนึ่ง และจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ญี่ปุ่นได้รับผลกระทบโดยตรง แต่ก็ได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว และเริ่มส่งสัญญาณการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะจากการฟื้นตัวด้านการค้า ซึ่งคู่ค้ารายใหญ่ของญี่ปุ่น คือจีนและสหรัฐ ส่งผลให้ญี่ปุ่นได้รับประโยชน์ในระยะยาวจากการเติบโตอย่างรวดเร็วของการบริโภคจากจีน รวมถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในสหรัฐ แนวคิดการลงทุนและการเฟ้นหาบริษัทญี่ปุ่นที่แข็งแกร่งและเติบโตสูง โดยบริษัทจัดการกองทุนสัญชาติญี่ปุ่นระดับโลก อย่าง Nomura Asset Management กับกองทุน Nomura Japan High Conviction Fund ได้รับเรตติ้ง ห้า ดาวจาก Morningstar ประเภท Japan Large Cap Equity และ Lipper Leader Scorecard ระดับ ห้า จาก Lipper ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนในปี สองพันสิบสาม ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นที่โดดเด่นและเหนือกว่า ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ อยู่ที่ สี่สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดัชนีชี้วัดเพียง เจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ และได้รับการจัดอันดับอยู่ในกองทุนญี่ปุ่นประเภท Large Cap Equity ในกลุ่มที่มีผลการดำเนินงานดีที่สุด โดยเน้นการลงทุนแบบกระจุกตัวในหุ้นที่ดีที่สุดเพียง สามสิบ ตัว ซึ่งคัดสรรมาแล้วว่าเป็นหุ้นในบริษัทที่ดีที่สุด โดยผู้จัดการกองทุนและทีมงานสัญชาติญี่ปุ่นจะต้องรู้จักและเข้าใจในธุรกิจที่ลงทุนเป็นอย่างดี โนมุระเชื่อว่าบริษัทที่ดีจะมีความสามารถเติบโตและสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในทุกสภาวะตลาด โดยพิจารณาจากข้อมูลในอดีต และทำการวิเคราะห์แนวโน้มของ อาร์ โอ อี หรือความสามารถในการทำกำไรของบริษัทต่อส่วนของผู้ถือหุ้นในระยะยาว ซึ่งบริษัทเหล่านี้นำมาซึ่งการเติบโตของราคาหุ้นของบริษัท กองทุนนี้เรียกได้ว่าเป็น Best Ideas Portfolio ซึ่งมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่น คอยดูแลจัดการพอร์ต โดยเฉพาะคุณชินทาโร่ ฮาราดะ ได้รับรางวัล Fund Manager Rating เอ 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 จาก Citywide ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ในขณะเดียวกัน โนมุระได้เล็งเห็นช่องทางการลงทุนในเทรนด์อนาคต สี่ เทรนด์ ได้แก่ ระบบโรงงานอัตโนมัติ การเติบโตของสังคมสารสนเทศ การเปลี่ยนแปลงของไลฟ์สไตล์ของคนเอเชีย และการประหยัดพลังงาน และนี่คือส่วนหนึ่งของบริษัทโนมุระที่เข้าไปลงทุน และประสบความสำเร็จอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น Fast Retailing บริษัทระดับโลก ผู้ผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแฟชั่นสัญชาติญี่ปุ่น ปัจจุบันมีแบรนด์ดังภายใต้การบริหารหลายแบรนด์ โดยมีจุดแข็งซึ่งเป็นผู้นำด้านไลฟ์สไตล์ของคนเอเชีย อย่าง Uniqlo ที่มีสาขากว่า สองพันสองร้อยห้าสิบ สาขาใน ยี่สิบห้า ประเทศ SoftBank Group เป็นบริษัทโฮลดิ้งสัญชาติญี่ปุ่น ที่ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทั่วโลก ผ่าน SoftBank Vision Fund ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีที่อยู่ในช่วงเติบโต และต้องเป็นกลุ่มผู้นำของอุตสาหกรรมนั้นๆ นี่คือตัวอย่างกลุ่มบริษัทที่ไปลงทุน Grab ผู้นำแพลตฟอร์มด้านการเรียกรถโดยสารในเอเชีย ARM หนึ่งในผู้ออกแบบเซมิคอนดักเตอร์หรือ ซี พี ยู ให้กับสมาร์ทโฟนอย่าง Samsung และ Huawei ByteDance เจ้าของ TikTok แพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ ลงทุนในผู้นำด้านการผลิตเครื่องจักรชั้นนำของโลกอย่าง Keyence โดยเน้นผลิตเครื่องจักรที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้ Keyence มีลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรมกว่า สองแสนห้าหมื่น ราย โดยมีจุดแข็งคือเป็นผู้นำที่กระตุ้นด้านเครื่องจักรอัจฉริยะ จากสถานการณ์ฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วกับตลาดญี่ปุ่น นับว่ามีมูลค่าพื้นฐานที่น่าสนใจ และมีแนวโน้มกำไรที่สามารถปรับตัวขึ้นได้สูงในอนาคต และในอนาคตหากมีวัคซีนเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ Reflation Mode หรือการเพิ่มอัตราหมุนเวียนของเงินในประเทศ ซึ่งถือเป็นภาวะที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุน กองทุนเปิด Asset Plus Japan High Conviction ASP JHC คว้าโอกาสการลงทุนในบริษัทญี่ปุ่นที่เติบโตสูง โดยทีมผู้จัดการกองทุนสัญชาติญี่ปุ่นระดับโลก คำเตือน ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันผลงานในอนาคต เฉพาะส่วนที่มีการลงทุนในต่างประเทศ ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของมูลค่าเงินลงทุนต่างประเทศ ทั้งนี้ในกรณีสภาวะการไม่ปกติ อาจพิจารณาป้องกันความเสี่ยงตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ซึ่งผู้ลงทุนอาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้